มันก็ต้องเหมือนกันแต่ไม่มีกระสุน
อ่ะเอาลูกหินมาลูกหินมา อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคิง กำ
อ๋อ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยว
ใจเย็นๆ
เอาเลย
ก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยมันเล็กโอ้ยโอ้ยมัน
บอ
ไม่ได้ใช้ปืน แฮะ
ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลย
เดี๋ยวคอยดูบอสเกิดอัดหน้า
เออ อุ้ยเจ็บ
อย่ามูบอสเกิดอัดหน้านะครับ
กลัวที่ไหนครับ
เป็นตำรวจซะเปล่า เดี๋ยวคอยดูบอสเกิดอัดหน้า อุ้ยโอ้โหโอ้พอ
เมื่อกี้โดนคอมโบพิฆาต
คอมโบพิฆาต รู้สึกแหลก
โหดูหินเขาดิมีตั้งหินตั้ง30 อัน
มันมีเท่าไหร่วะหิน เราจะมาตรวจของมัน
ไม่ไหว มันไม่ไหว ยิงเว้ย โคตร
โอ้
โดนที่หายอ่ะ
ทีพีมาทีพีมาทีพีมา
โหดูความคอมโบของพี่ดิ
แต่ว่าอีก
กู
บอสจะเกิดบอสจะเกิดบอสจะเกิด
อะไรเนี่ย
บอสจะเกิดบอสจะเกิด บาลาพู
กลัวบอสอ่ะ
เออลงไป
บอส
ลงไปลงไปลงไปยืนตรงที่บอสเกิดเลยเร็ว ยืนตรงที่บอสเกิด
ดู
มันบอกมันไม่กลัว
กลัวไม่กลัวไม่เกี่ยวไปเลย
อ้าวนี่ไงกลัวที่ไหนล่ะ
ยืนอยู่ตรงนั้นนานๆจะแบบว่าจะเกิดนะพี่วรภู
โทรมาเถอะบงบอสไม่เคยกลัว
บอสเกิดตุ้ม
นะไอ้บอส ให้บอสสามตัวเลยตอนนี้โอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
พี่ไง
เฮ้ยไอ้นี่อะไรวะ เปอร์จะยุบกิวแล้วทำไงดี
รู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ เอาตอนนี้อยู่กิลเปอร์เหรอ
ไม่เปอร์อาจจะยุบกิว
ทำไมทำไม
แล้วไงต่อ
ไม่รู้เดี๋ยวเขาเขียนมาทางไกลหน้า กำลังถามอยู่ อายุบกิวนี่หมายถึงกิวเราไม่ใช่กิวนายบาราภูนี่ไงเปอร์มาแล้ว
ไม่รู้แล้ว
เปอร์ทำไมอ่ะเปอร์จะยุบกิวทำไมอ่ะ พี่ปูนบอกวัดเดอะแมว
ยุบคิวใคร
ก็ได้
เนียนเลย
ยุบคิวใคร
ยุบไปเลยยุบไป ยุบไปได้เลย
ยุบคิวใครยุบคิว
เฮ้ยเสี่ยวบอสเกิดบาราภูยืนตรงนั้นนะเพื่อนยืนตรงนั้นไว้ ยืนไว้
ไหนบอสไม่มีบอสเลยกลัวที่ไหน
เรียเพิ่งอาเตอร์ เขาจะยุบคิวใครนะปอ
ยุบกิวพวกเราอ่ะยุบกิวแก๊งอ่ะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมาสร้างใหม่กันปะ พี่บอลภูอยู่คิวผมไหม
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวคิดก่อนกิวชื่ออะไร เอาไงก็ใครอยากเข้ากิวก็
โอ้ เจเจฟาวเวอร์เคยตายไหมครับ
ผมต้องคิว
เฮ้ยบอสเธอตัว
จ้าพี่อาร์ครับสวัสดีครับ
ไหนยมไปให้ดูดิยมไปให้ดูดิ
ขอยิงผมขอยิงหน่อยไหม
ไปเราไปเลยพี่บอลภูไป เราไปเลย
เฮ้ยอยา มาซึม อย่าทำงี้ดิแม่เดี๋ยวเมื่อไหร่เขาจะตายล่ะหนู
ก็ไม่บอกพี่ไม่เคยกลัวบอสแก
ไม่กลัวไงแต่อย่างนี้ก็ไม่เอานะ
ยิวบอยิว บอยิวบอ
ฮะ
ยิว
ปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องฮิวมันไม่ต้องฮิวมัน ไม่ต้องฮิวมันเว้ยไม่ต้องฮิวมัน
บอขอยืมอีกหนึ่งอัน
ฆ่าตีมันลงไป
อย่ายิงนะ
ตีมันลงไป
นี่บ้านเพิ่ม
บอขอหนึ่งอัน
ตีมันลง
ยิงนี่ผมสวนนะผมสวนเลย
หนึ่งอันแล้วพี่ขุดหิน
ไม่มี เจ้าหินนะ
เว้ย
เอาไปเอาไปเอาไปเอาหินไป
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เอ้ยเอาแม็กหมด
บอดู
ถอยไปแม็กหมด
ไม่เติมไม่เติม
แม็กหมด เฮ้ยยิงบอลนี่เดี๋ยวบอลเลือดเพิ่ม
ได้
ยิงบ้านพี่เลยทำตัวเอง
พี่ เหรอ
อุ้ยเถอะ
บอยิงอีกรอบบอยิงอีกรอบ
มาเดี๋ยวยิงเองถอยถอย นี่โดไงวะ
อย่ายิงผมดิ รู้เว้ยเจเจไม่รู้แล้วเจเจต้องตายยังไงนะ
เอาหินมา
เอาหินมึงทำกูงี้เหรอเจเจ ยิงบอลตั้งนานมึงทำงี้เหรอ
ดูไม่งงเลย
ทำไม
พอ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 เลิกเลิก